ปี 2565 ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่กับมหาวิกฤตโควิดอยู่ในขณะนี้ สิ่งที่ผมคาดหวังจากการจัดสรรงบประมาณของสำนักงบประมาณก็คือว่าเราจะทุ่มสรรพกำลังลงไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการดูแลบริหารจัดการเรื่องโควิด ตัวเลขที่เห็นไม่เป็นเช่นนั้นครับ นี่คือความผิดหวังประการที่1กระทรวงสาธารณสุขต้องบอกนะครับว่าคือหน่วยงานหลัก ในการที่จะแก้ไขปัญหาวิกฤตการณ์นี้การจัดสรรเงินงบประมาณของสำนักงบประมาณให้กับกระทรวงสาธารณสุขปีนี้คนไทยทั้งประเทศคาดหวังแล้วครับว่าเฮ้ยเราจะผ่านวิกฤตไปด้วยกันเราต้องช่วยกันสนับสนุนให้คนไทยได้มีโอกาสฉีดวัคซีนได้มีโอกาสดำเนินการด้านการสาธารณสุขควรที่จะต้องเพิ่มเงินงบประมาณให้กับกระทรวงสาธารณสุขไปดำเนินการสิ่งเหล่านี้ให้แล้วเสร็จไปตามนโยบายของท่านนายก แต่สุดท้ายแล้ว ภาพรวม ปีที่แล้วกระทรวงสาธารณสุขได้รับจัดสรร 158,000 ตัวเลขกลมๆครับ ปีนี้ ถูกตัดลดไป 4,000 ล้านเหลือ 154,000 ล้านบาทเงินตอบแทนให้อสม.หัวละ 1,000 บาทจากเดิมอยู่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่าตอบแทนอสม.เนี่ยถูกโยกมาที่กระทรวงสาธารณสุขแต่แทนที่จะโยกเงิน 12,000 ล้านมาที่กระทรวงสาธารณสุขไม่ครับจัดสรรเพิ่มเติมให้กระทรวงสาธารณสุขในส่วนนี้ 6,000 ล้านบาท นั่นหมายความว่าเงินหายไป 6,000 ล้านบาทกระทรวงสาธารณสุขเอาที่ไหนล่ะครับก็เอาในเนื้อนี่แหละครับ แทนที่จะไปสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่อเติมอาคารสถานที่ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ไม่ครับ 6,000 ล้านบาทหายไปกับค่าตอบแทนอสม.ที่ทางสำนักงบประมาณโอนมาให้ไม่ครบ ต้องเดือดร้อนพี่น้องประชาชนในการที่จะช่วยกันบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลเพื่อที่จะมาดูแลสุขภาพชีวิตของตัวเองทั้งๆที่เป็นภารกิจหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุข เงินเสี่ยงภัยนี้ครม.ได้อนุมัติงบประมาณไปแล้วนะครับตั้งแต่ปี 63 ตั้งแต่โควิดเกิดขึ้นใหม่ๆเนี่ยครม.อนุมัติงบประมาณไปแล้วแต่ถึงวันนี้ ปีกว่าๆแล้วครับท่านประธาน บุคลากรทางการแพทย์ยังไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณค่าเงินค่าเสี่ยงภัยให้กับเขาเลย งบฉุกเฉินเอาไว้ใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินปี 64 ใช้งบฉุกเฉินในเรื่องสาธารณสุขผมไม่ว่าเลยครับเพราะ 64 สถานการณ์ได้เกิดทีหลังการตั้งงบประมาณ แต่ปี 65 เราจะให้ไปใช้เงินงบฉุกเฉินอย่างนั้นไม่ได้เพราะมันสามารถที่จะคาดการณ์ได้ก่อนแล้วทำไมไม่จัดสรรลงไปในหน่วยงานที่เขารับผิดชอบโดยตรง เพื่อให้เขาบริหารจัดการได้ง่ายมากยิ่งขึ้นปีที่แล้ว กู้เงิน 1,100,000 ล้านบาท เพื่อที่จะมาดูแลโควิดนี่แหละครับ จัดสรรให้กระทรวงสาธารณสุข 45,000 ล้านบาท เงินก้อนนี้แหละ จะไปเพิ่มศักยภาพให้กับพี่น้องสาธารณสุข ไปเพิ่มศักยภาพให้กับโรงพยาบาลเขา ได้มีโอกาสต่อสู้กับโควิด ได้มีโอกาสไปดำเนินการเพิ่มศักยภาพของโรงพยาบาลตัวเอง ให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น เพื่อต่อสู้กับสถานการณ์ ท่านประธานทราบไหมครับ ปีที่แล้ว 45,000 ล้าน เบิกจ่ายไปได้เท่าไหร่ ได้ 20,000 กว่าล้านครับ ครึ่งเดียวครับ ผมไม่รู้ว่าเข้าโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลด้วยหรือเปล่า เบิกจ่ายได้ครึ่งเดียวครับ เพราะฉะนั้นผมถึงได้บอกกับท่านประธานว่าเงินกู้ 500,000 ล้าน ที่เราคาดหวังว่า 30,000 ล้าน จะเอามาให้กับกระทรวงสาธารณสุข ผมก็คาดหวังไม่ได้เช่นกัน เพราะรู้ว่ามันมีกำแพงที่ใหญ่มาก นั่นคือสภาพัฒน์ครับ เมื่อปีที่แล้ว ทางกระทรวงสาธารณสุขได้เสนอขึ้นไป เพื่อที่จะทำของเงินงบประมาณเพื่อจะทำห้อง negative pressure เพื่อที่จะไปทำอาคารสถานที่ให้มีความพร้อม ที่จะรองรับผู้ป่วยโควิด ท่านประธานทราบไหมครับ สภาพัฒน์ตอบมาว่าฝนไม่ตกอย่าเพิ่งกางร่ม เหตุการณ์ยังไม่เกิด จะไปทำไว้รอก่อนทำไม รอให้เหตุการณ์เกิดก่อน แล้วพอเหตุการณ์เกิดก่อนแบบนี้เป็นยังไงครับท่านประธาน ก็ทำไม่ทัน แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ก็สถานการณ์อย่างที่ว่า ผมก็ถือโอกาสตรงนี้ฝากกับกรรมาธิการที่กำลังจะตั้งขึ้น สิ่งใดก็แล้วแต่ที่พอที่จะจัดสรรได้หรือตัดลดได้ ท่านดำเนินการเถอะครับ เพื่อให้ประเทศไทย เพื่อให้พวกเราทุกคนรอดพ้นจากวิกฤตการณ์ด้วยกันครับ ขอบพระคุณ